ได้เข้ามากินตี๋น้อยกับเพื่อนๆนะครับ3คนก็เข้ามากินสาขาสุกี้ตี๋น้อยบางเขนใช่แล้วเขาก็แนะนำแคมเปญว่ามีสะสมคะแนนแล้วก็ลุ้นทองนะครับ แอบตกใจนิดนึงครับไม่คิดว่าตัวเองจะได้ก็เลยไปเช็คกับเพจ J POINT ครับมีไลฟ์สดก็เลยรู้ว่ามีชื่อเราอยู่ในนั้น ครับผม ก็มีสะสมคะแนนของ J POINT ครับที่เชื่อมไว้กับตี๋น้อยสะดวกใช้ง่ายสะสมง่ายโดยไม่ต้องผ่านแอปพลิเคชันนะครับสะสมคะแนนผ่าน LINE J POINT ได้เลยครับ ให้ลองเข้ามาใช้ดูครับ J POINT คะแนนนี้ใช้ง่ายครับ ขอบคุณ J POINT ครับที่จัดกิจกรรมอะไรแบบนี้ขึ้นมาเหมือนได้ รับสิ่งตอบแทนครับให้กับลูกค้าทุกท่านก็ขอขอบคุณมากครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาทานสุกี้ตี๋น้อยบ่อยๆแบบผมนะครับก็อย่าลืมสมัครแล้วก็เชื่อมต่อคะแนน J POINT เข้ากับ LINE ของสุกี้ตี๋น้อยนะครับเพื่อจะได้เป็นผู้โชคดีแบบผมครับอย่าลืมมาร่วมแคมเปญ J POINT One in a Million กันเยอะๆนะครับ